สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้แกงผักเชียงดาใส่ปลาย่างค่ะ แกงผักเชียงดาใส่ปลาย่างแล้วก็ใส่บวบหอมนะคะ ปลาย่างเป็นปลาสร้อยค่ะ ก็ไม่ป่นไม่ไรเนาะ ใส่เป็นตัวๆแบบนี้ ก็จะได้แกะกินแบบนี้เลยค่ะนะคะ ซื้อมาไว้ หลายวันแล้วค่ะนะคะ ปลาย่างสุโขทัยค่ะ3มัด100นะคะ3มัด100ผักเชียงดาเนี่ยค่ะก็ซื้อมาเนาะนะคะกำละ10 บาท ผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์มากมายค่ะ แกงใส่ปลาย่างบวบหอม ที่สวนก็ปลูกไว้ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เก็บเนาะ ยังไม่ได้เก็บยอด อันนี้ซื้อเข้ามาค่ะ กำละ10 บาท แกงผักเชียงดาใส่ปลาย่าง นะคะ แกงแบบบ้านๆค่ะ อาหารแบบบ้านๆแต่มีประโยชน์มากมายค่ะ ปลาย่างก็ไม่ป่นไม่หักเขาเนาะเราก็แกงเป็นตัวๆจะได้แกะกินแบบนี้ นะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มาเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ แกงผักเชียงดาบวบหอมใส่ปลาย่างค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่แวะเข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ขอสัก3 นาทีนะคะ ได้2 นาทีแล้ว